สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับลิงครับลิง อ้าวแมวแมว อ้าวนี่ ไดโนเสาร์ตีกลอง เอ้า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 อ้าว ตีกันใหญ่เลยตีกันใหญ่เลยอ้าวมา จะมานำฝูงสัตว์เรา วิ่งลงจากต้นไม้กันนะครับ เอาแมวแมวแมวอ้าวดูแมวเราดีกว่าครับอ้าวเป็นไงครับมีควายมีควายอ้าวควายเดินครับควายเดินลงมาแล้ว ใหญ่ครับไดโนเสาร์มีปีก เอ้าไอ้เมื่อกี้ครับเดินลงมาโอ้เดินล้มไปแล้วอ๋อเดินล้มไปแล้ว อ้าวมีอะไรอีกครับ ช้างทอง อ้าวทอง โอ้โห แหมเป็นไรครับไดโนเสาร์คอยาว อ้าวเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมา โอ้เนี่ยมี Crocodile Crocodile เดินครับ Crocodile เดิน Crocodile เดิน เอา อ้าวเนี่ยมีควายครับควายนี่ควาย ควายเดินนะครับควายเดินหน่อยควายเดินหน่อย ไดโนเสาร์ครับไดโนเสาร์ แหมมีมังกรแหนมคึกตัวนี้ครับ เอ้า มังกรแหนมคึกครับเดินนำหน้าเลยครับเดินนำหน้าหน่อย เอาแมวขึ้นมังกรแหนมคึกเลยครับ แมวขึ้นไป แน่เอาเดินไป เอาแมวตัวนี้ขึ้นได้ครับเอาล้มไปแล้ว เอา โอ้ อ๋อ แน่นี่ครับ King Kong ยักษ์อะไร King Kong King Kong เลย โอ้ เอาเดิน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  บินหน่อยบินหน่อย อ้าวแน่ โอ้โอ้ แมวล่วงมาแล้วครับแน่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย